เธอเห็นฟ้อฟันไหมสักวันจะพาเธอไปบนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไรมีเธอเป็นเพื่อนรวมทางจับมือเคียงข้างไม่ห่าง เชื่อวันดีดีมันจะออ่ายที่ปลายทาง ปีนี้มีความสุขมากๆนะคะรักษาสุขภาพด้วยไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอ้อมเป็นกำลังใจให้นะอยู่ข้างๆกันเสมอรักพิ่กี้นะคะ